อีกหนึ่งคดีที่ดูเหมือนจะมีความคืบหน้าในทุกๆวันนะคะก็คือคดีฆาตกรรมนายโยชิโนริครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหา2คนก็คือนายสมชายแก้วบางยางและนางพรชนกชัยปะไปบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ จุดแรกก็คือบริเวณคลองนางทิมตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับว่านำถุง4ถุงใส่รถกระบะและนำไปไว้ใต้สะพานเมื่อคืนวันที่ 21 กันยายนโดยนางพรชนกนั่งรออยู่ในรถ จุดที่2ก็คือที่การเคหะเมืองใหม่บางพลีบ้านพักของนายสมชายที่เขาให้การว่านำเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดไปซ่อนไว้ จุดที่3ก็คือที่โรงพยาบาลบางนา2ที่นางพรชนกให้การว่าไปพบแพทย์เมื่อวันที่ 21 กันยายน จุดที่ 4 คือบ้านพักของนางพรชนกที่อำเภอบางเสาธงผู้ต้องหาทั้งสองระบุว่าใช้เป็นที่หั่นศพนายโยชิโนริก่อนที่จะนำใส่ถุงขึ้นรถกระบะไปทิ้งที่คลองนางทิม พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางเสาธงจะนำตัวนางพรชนกและนายสมชายไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา และที่เริ่มนับหนึ่งหรือฟื้นคดีแล้วในวันนี้ก็คือการเสียชีวิตของนายธนกะอดีตสามีของนางพรชนกนะคะหลังจากที่ลูกสาววัย 31 ปีเข้าร้องเรียนกับตำรวจว่าอยากจะขอให้รื้อฟื้นคดีนี้เพราะพบว่า เกิดข้อสงสัยค่ะว่าการเสียชีวิตของพ่อที่นางพรชนกระบุว่าตกบันไดเสียชีวิตเมื่อ 11 ปีที่แล้วน่าจะมีเงื่อนงำค่ะ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเดินทางไปที่อาคารพาณิชย์ริมถนนบางนาตราดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสถานที่ที่นายคัตสึโตชิธนากะและนางพรชนกเคยอาศัยอยู่ด้วยกัน นางพรชนกแจ้งว่านายธนากะตกบันไดเสียชีวิตเมื่อปี 2546 เจ้าหน้าที่ได้จำลองที่เกิดเหตุเพื่อหาความเป็นไปได้ว่านายธนากะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือไม่โดยเก็บรายละเอียดขนาดภาพความสูงสภาพแวดล้อมของบันไดและตรวจสอบว่าสอดคล้องกับบาดแผลมากน้อยเพียงใด มีข้อมูลว่าวันที่นายธนากะเสียชีวิตนางพรชนกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ตำรวจประสานสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเพื่อขอเอกสารกรมธรรม์ของนายธนากะตรวจสอบเวลาทำกรมธรรม์เอกสารการเบิกกรมธรรม์ว่านางพรชนกชัยปะเจตนาที่จะยักยอกเงินหรือไม่เพื่อรื้อคดี เคโกมัตตาวัย 31 ปีบุตรสาวของนายธนากะเป็นผู้ร้องเรียนต่อตำรวจให้รื้อคดีโดยตั้งข้อสังเกต 3 ประเด็น
เราสงสัยเพราะว่าทำไม2 อาทิตย์ก่อนที่คุณพ่อเสียเนี่ยคุณพ่อถึงมาเพิ่งพูดเรื่องประกัน แล้วก็พูดเรื่องเงินอะไรเงี้ยเหมือนทำไมปกติไม่น่าคนไม่น่าจะแบบเหมือนรู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรแล้วถึงแบบเพิ่งมาทำแล้วก็แป๊บนึงก็เสียเลยอะไรเงี้ยค่ะสองก็คือ ทางเราก็ไม่เคยรู้ว่าคุณพ่อมีแบบประวัติในเรื่องโรคหัวใจ ค่ะแล้วก็ข้อสามก็คือปกติคุณพ่อเนี่ย ถึงจะดื่มเขาดื่มทุกวันดื่มปกติคือเขาไม่เคยที่จะเมาแล้วเขาเป็นคนที่ระวังรอบคอบเขาไม่น่าที่จะแบบง่ายที่จะอยู่จะตกบันไดลงมาเพราะว่าเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นก็น่าจะเป็นอ๋อแล้วก็เรื่องที่ทำไมต้องรีบเผารีบทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานที่เราคิดกันเองเลยนะคะแล้วก็แบบสงสัยอะค่ะ
นอกจากกรณีของนายโยชิโนริและนายธนากะตำรวจพบว่านางพรชนกเกี่ยวข้องกับคดียักยอกทรัพย์อย่างน้อย 3 คดี คือคดีที่นายโนบุรุอิฮิซาวะเป็นผู้แจ้งความ ซึ่งนางพรชนกตกเป็นจำเลย และในปี 2553 ที่มีจดหมายของนายคามาการิทวงถามเงิน 3 ล้านบาท และล่าสุดคือการนำบัตร ATM ของนายโยชิโนริไปกดเงิน 700,000 บาท